สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Mymint ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ มิ้นจะมานำคลิปรีวิวขนมที่มิ้นอยากกินมานานมาก ในที่สุดมิ้นก็ได้กินแล้วค่ะ นั่นคือขนมโมจิครีมชีสผลไม้ค่ะ ถ้วยนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ เป็นไซส์ S มิ้นซื้อมาจากงานองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ มิ้นไปเดินมาในวันนี้ค่ะ เป็นที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม งานองค์พระจริงๆนะคะ เริ่มวันที่ สองถึงสิบ พฤศจิกายน แต่ว่าเปิดให้เดินเที่ยวได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ ทุกคนสามารถไปเดินเที่ยวกันได้นะคะ เพราะว่าวันที่มิ้นลงคลิปเนี่ย มิ้นคิดว่างานองค์พระก็ยังจัดอยู่ค่ะ ก็โมจิครีมชีสนะคะ ร้านที่มิ้นซื้อมีทั้งหมด สาม ขนาดค่ะ S เจ็ดสิบเก้า บาท M เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ไซส์ L นะคะ ร้อยนิดๆค่ะ มิ้นไม่แน่ใจว่าร้อยเท่าไหร่นะคะ มิ้นสั่งไซส์ S มาเพราะว่ามิ้นยังไม่เคยลองกิน มิ้นก็เลยไม่รู้ค่ะว่ารสชาติจะถูกปากแค่ไหน ถ้าสมมุติแบบมันถูกปากเนี่ยก็โอเค แต่ถ้ามันไม่ถูกปากเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดมากนะคะ ที่เราเสียเงินไป ก็นี่เป็นการไปเดินโรงพักครั้งที่สองของมิ้นแล้วค่ะ ครั้งแรกที่มิ้นไปเดิน มิ้นไม่ได้ซื้อแต่มิ้นเห็นหลายร้านมากเลยค่ะที่เขาขายกัน แล้วมิ้นแบบโห เห็นรีวิวใน TikTok เยอะมากว่ามันอร่อย มันนุ่ม มันนัว ก็เลย อ่ะ ต้องจัดละรอบสอง ก็คือได้กินสมใจสักทีหนึ่งนะคะ ก็ไปยืนรออยู่สักแป๊บหนึ่งค่ะ คือที่งานโรงพักเนี่ยมีร้านโมจิครีมชีสผลไม้ไม่ต่ำกว่า ห้า ร้านค่ะ คือแบบหลายร้านเลยแหละ ก็เป็นแป้งโมจิสีขาวนุ่มๆนะคะ แล้วก็มีครีมชีส มิ้นเลือกเป็นช็อกโกแลตค่ะ ท็อปปิ้งก็เป็นคอนเฟลกนะคะ ส่วนผลไม้มิ้นเลือกเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็บราวนี่ค่ะ สงสัยใช่ไหมนะคะว่าบราวนี่ผลไม้ตรงไหน ทีแรกอะมิ้นเลือกผลไม้เป็นสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ค่ะ แล้วมิ้นเหลือบไปเห็นบราวนี่ มิ้นก็ถามคนขายว่าตัวบราวนี่เนี่ยมันเกี่ยวกับส่วนไหนของ เอ่อ โมจิคะ มันคือท็อปปิ้งหรอ หรือว่าคืออันไหน เขาบอกว่ามันคืออยู่ในส่วนของผลไม้ แล้วตอนนั้นน่ะเขามีผลไม้มาหนึ่งอย่างนะที่เขาใส่ไปคือสตรอเบอรี่ มิ้นก็เลย อ๋อ งั้นขอเปลี่ยนจากบลูเบอรี่เป็นบราวนี่ได้ไหมคะ เขาก็เปลี่ยนให้ค่ะ มิ้นก็เลยได้เป็นสตรอเบอรี่กับบราวนี่แทน คือเป็นสาวกช็อกโกแลตนะคะ ชอบกินช็อกโกแลตมากๆ มา เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง คือแบบตื่นเต้นมากๆ เวลานี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่มนะคะ คือออกกำลังกายมาทั้งหมดเพื่อที่จะกินของหวานจ้า เป็นคนชอบออกกำลังกาย แต่ว่าติดหวานมาก ก็เลย โอเค เราจะปล่อยจอยนะคะ อืม หอมจริงทุกคน คือแบบฟิน นี่ ให้ดูหน้าตาใกล้ๆนะคะ มันจะไม่คว่ำใช่ไหม โอเค ก็ถือว่าถ้วยไม่เล็กเลยนะ ลูกใหญ่มาก มา ช้อนจะหักไหม คือ โอ๊ะ ลุ้นนะ นี่ดูความยืด อ่า ได้บราวนี่แล้ว นี่ค่ะ รีวิวแบบ นักรีวิวอาหารไหม อืม แป้งนุ่มมาก แต่คอนเฟลกมันไม่ค่อยกรอบแล้ว แอบเหนียวนิดนึงคอนเฟลก แต่แป้งนุ่มจริง แล้วก็ โอ๊ย พูดไปกินไป แป้งนุ่มแล้วก็บราวนี่เนี่ย ก็นัวดีนะคะ อืม อันนี้ก็นุ่มๆค่ะ อืม อร่อยเลยล่ะ นี่นี่ได้สตรอเบอรี่แล้ว เราชอบสตรอเบอรี่มากๆ แต่ว่าเป็นสตรอเบอรี่สดเท่านั้นนะจ๊ะ ถ้าเป็นขนมรสสตรอเบอรี่เนี่ย มิ้นแทบไม่กินเลย แต่ถ้าเป็นสตรอเบอรี่เป็นลูกๆเนี่ย ถูกใจมาก มา อืม อืม หวานตัดเปรี้ยว โอเคนะ นี่ๆ ครีมชีส เยิ้มๆ กินของหวานแล้วมีความสุขมาก ชอบของหวานมากๆ นี่เลยจ้าครีมชีส ต่อด้วยสตรอเบอรี่ แล้วก็แป้งโมจิกับคอนเฟลก นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างในคำเดียว อืม ฟิน อุ๊ย เลอะ อืม ถือว่าเป็น เจ็ดสิบเก้า ที่ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่า เฮ้ย มันอร่อย มันนัวจริงๆนะ คือแป้งโมจิแบบยืดๆ นุ่มๆ ดีมากเลยอะ แต่ว่าขอหักคะแนนคอนเฟลกนิดนึงค่ะ คือทุกอย่างดีมากแบบสตรอเบอรี่เปรี้ยวนิดๆ มีหวานหน่อยๆ แล้วก็แป้งโมจินุ่มดี ครีมชีสก็ไม่ได้เลี่ยน แล้วก็บราวนี่ก็มีความนุ่มๆ แล้วก็หวานนิดๆนะคะ แต่ว่าคอนเฟลกเนี่ยแอบเหนียวไปนิดนึง อืม ขอคะแนนตรงนี้แล้วกันก็ให้ เก้าเต็มสิบไปเลยค่ะ หักหนึ่งคะแนนตรงที่คอนเฟลกเขามันไม่กรอบนะคะ อาจจะแบบโดนลมเยอะหรือเปล่า อืม แต่อร่อยจริงค่ะ แบบนัวเลยล่ะ อุ๊ย อันนี้คำใหญ่ไปไหมแก อืม โอ้โห บราวนี่ชิ้นใหญ่มาก อื้อฮือ มีความสุข นี่ค่ะ ชิมชีสอีกหน่อย เดี๋ยวไม่ทันแล้ว เราป้อนตัวเองเยอะไป เหลือสักคำหนึ่ง อืม Very good โอเค ก็ถือว่าเป็นการรีวิวที่มันแบบอร่อยแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ เพราะว่าชอบกินขนมหวานแล้วก็ชอบกินช็อกโกแลตมาก แล้วมันก็คือเลือกใส่มาแต่ของที่ตัวเองชอบทั้งนั้นเลย ก็เป็น เจ็ดสิบเก้า บาทที่ไม่ผิดหวังนะคะ แต่มิ้นจำชื่อร้านไม่ได้แล้วว่ามิ้นซื้อจากร้านไหนมา เดี๋ยวถ้ามิ้นจะไปเปิดคลิปที่มิ้นถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ถ้าสมมติมิ้นเจอชื่อร้านเดี๋ยวมิ้นจะแปะไว้ให้ตรงนี้ว่าคือร้านไหนนะคะ แต่ว่าในองค์พระเนี่ยมีเยอะมากๆ ก็ถ้าใครอยากจะไปหาของกินที่แบบเป็นร้านเด็ดร้านดังใน TikTok อะ สามารถไปเดินเที่ยวที่งานองค์พระได้เลยนะคะ เพราะว่ามีเยอะเลยทั้งโมจิครีมชีสผลไม้ โกโก้ขูด ข้าวเกรียบ ก็มีทั้งแบบข้าวเกรียบเห็ดหอม แล้วก็มีแบบข้าวเกรียบปลาอะไรเงี้ย แล้วก็มีพวกแบบลูกชิ้นปั้นสด มีขนมเปี๊ยะลาวา คือของกินเยอะมากๆ ใครที่เป็นแบบสายกินสายช็อปนะก็แนะนำให้ไปเที่ยวกันได้นะคะ ก็งานของเขานะคะยังจัดอีกหลายวันค่ะ สามารถไปเดินชิมช็อปใช้กันได้นะคะ แล้วก็มีหลายร้านค่ะที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็ไปใช้สิทธิ์กันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้มิ้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจบค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย คืออร่อยมีความสุขมาก ไปลองซื้อกันได้นะคะ อร่อยจริงๆค่ะ